ขณะเดียวกันนั่นเองสมเด็จพระนานเจ้าพระบรมราชนินีนาถก็ได้พระราชทานพระราช,ชดำริให้มีโครงการอาชีพเสริมอันได้แก่ง,งานฝีมือศิละปะหัตถกรรมต่างๆเคียงคู่กันไปด้วยโดยทรงแนะนําให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติของแต่ละท้องถิ่นมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างงานทรงจัดครูไปสอนกลอดจนพระราชทานวัสดุอุปกรณ์และจัดตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มรายได้เสริมให้แก่ประชาชนจากอาชีพหลักอีกทางหนึ่งจนถึงทุกวันนี้วิถีชีวิตของชาวเขาและเกษตรกรไทยได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างมากจากการเป็นชนกลุ่มน้อยที่สร้างปัญหาในสังคมและเกษตรกรที่แรนแค้นก็กลับกลายเป็นผู้มีอาชีพถาวรมีรายได้พออยู่พอกินด้วยพระมหากรุณาของเจ้าพ่อหลวงเจ้าแม่หลวงของพวกเขานั่นเอง ด้วยพระราชวิจารณญาณอังสุข,ขุมรอบคอบที่ทรงเห็นถึงปัญหาของภาพรวมในการพัฒนาชนบทอย่างลึกซึ้งทรงทราบดีว่าเมืองไทยเป็นเมืองเกษตร,รกรรมโดยแท้น้ำจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดโครงการอเนื่องมาจากพระราช,ชาดำริเกี่ยวกับการชประทานจึงเกิดขึ้นมากมายอันเป็นผลมาจากการเสด็จพระราช,ชาดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับงานด้านชลประทานให้แก่เจ้าหน้าที่ดำเนินงานต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสร้างฝายหางเก็บน้ำคลองส่งน้ำเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกรในท้องถิ่นนั้นๆซึ่งวิธีการดำเนินงานก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละท้องที่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสภาพภูมิประเทศเป็นกรณีไปดังปรากฏให้ประจักษ์กันทั่วไปแล้วว่า ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงน้ำพระไทยใสยป่านทานาน้ำพิ์ ที่ทรงหยิบยื่นให้ไทยทั้งผองได้ดับร้อนผ่อนคลายสมใจปอกแล้วเนืองนองเลี้ยงเขตเกษตรกรรมเกิดเป็นป่ารักน้ำสมดำริผลผลิตพลิตามายูคลาคล่ำพร้อมๆกับอนุรักษ์ทรงชักนำเพื่อดินดำน้ำชุ่มเป็นขุมทรัพย์ ครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรในท้องที่ตา่างๆพระองค์ทรงเห็นถึงปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันทรงห่วงใยในปัญหาดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งโดยทรงวิตกว่าประเทศชาติกำลังสูญเสียทรัพยากรที่สำคัญไปจึงมีพระราชดำริในอันจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้จงได้ด้วยการตั้งโครงการช่วยเหลือราษฎรผู้ยากจน ให้มีอาชีพสุจริตมีรายได้จะได้ไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่าอีกต่อไปซึ่งนั่นคือที่มาของโครงการป่ารักน้ำพระองค์ทรงแก้ไขปัญหาด้วยการจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นในป่าเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดพื้นที่ทำกินมีอาชีพไม่แน่นอนให้กลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเพื่อปลูกต้นไม้และดูแลป่าโดยพระราชทานเงินเดือนให้ตามสมควรนับได้ว่า พระองค์ทรงมีสายพระเนตรยาวไกลแต่โครงการดังกล่าวก็ซ้อดคล้องกับโครงการป่าไม้สามอย่างของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างดีการปลูกป่าสามอย่างคือปลูป่าสำหรับใช้ไม้สำหรับใช้ผลและสำหรับใช้ฝืกเพื่อเกิดสมดุลในอันที่จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้มากที่สุด เมื่อใดที่คนยังต้องการที่อยู่อาศัยสําหรับพ,พักพิงสัตว์ป่าก็ต้องการป่าใหญ่สําหรับการดํารงชีวิตเช่นกันปัญหาอันต่อเนื่องมาจากผลของวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีของมนุษย์แต่การเพิ่มจํานวนประชากรมากขึ้นก่อให้เกิดการบุกรุกทําลายป่าซึ่งนอกจากผลเสียจะตกแก่แผ่นดินที่มีความแห้งแล้งเพิ่มมากขึ้นทุกวันแล้วชีวิตทุกชีวิตในพงไพร ก็กำลังถูกทำลายไปด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีนาถทรงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่น้อยกว่าโครงการด้านอื่นเพราะทรงตรหนักดีว่าชีวิตที่จะสมบูรณ์บนแผ่นดินได้นั้นคือชีวิตที่ครบควงจรจึงมีพระราช,ชดำริให้จัดตั้งศูนย์เพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่ารวมทั้งโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลโดยมีการเพาะพันธุ์ แล้วปล่อยคืนสู่ทะเลต่อไปคง<พ>ไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรง่วงใย,ยราษฎรของพระองค์ยิ่งนักหากมีหนทางใดที่จะทําให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ดีขึ้นพระองค์จะทรงกระทําทันทีแนวพระราชดำริอีกแนวทางหนึ่งที่ทรงผลต่อเนื่องระยะยาวต่อการพัฒนาชนบทก็คือการตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริในท้องที่ต่างๆทั้งนี้มีพระราชประสงค์ ให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาเพื่อหารูปแบบการพัฒนาได้อย่างเหมาะสมกับปัญหาในท้องถิ่นนั้นๆเช่นปัจจุบันพื้นที่ต้นน้ำลำทารทางภาคเหนือของประเทศอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมโครงจรึงทรง